เจ้าของนาชอบค่ะแบบนี้ เกี่ยวช้า เกี่ยวช้าเหมือนเกี่ยวมือเจ้าของนาชอบค่ะแบบนี้ นานๆที เกี่ยวหนหนึ่ง <laughs> คนขับรถเกี่ยวมือจำเป็นนานๆทีเกี่ยวหนหนึ่ง <laughs> กลับบ้านมาช่วยน้องเกี่ยวประมาณ สามสี่ วันค่ะ หาคนขับรถเกี่ยวหายากมากเลยค่ะ ก็เลยต้องลงมือเกี่ยวเอง วันนี้น้องยังไม่มาค่ะ น้องไปทำธุระที่โรงพยาบาล พ่อบ้านก็เลยลงมือเกี่ยวก่อนค่ะ เจ้าของนานั่งยิ้มแก้มปริค่ะ เพราะว่าเกี่ยวช้า <laughs> ค่อยๆเกี่ยว เออ ค่อยๆเกี่ยวเหมือนเกี่ยวนาเจ้าของอะค่ะ ค่อยๆเกี่ยว อันที่จริงส่วนหนึ่งก็เกี่ยวยังไม่คล่องด้วยแหละ <laughs> เก็บหมดค่ะ ทุกซอกทุกมุม เก็บหมดค่ะ <laughs> อันนี้เพิ่งได้จับ เพิ่งได้จับเกี่ยว เป็นวันแรกหลังจากที่ออกรถมา ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีแต่น้องเกี่ยวตลอดนะคันใหม่อ่ะ พ่อบ้านยังไม่เคยจับ จับแค่ตอนสตาร์ทตอนที่รับรถมาวันแรกวันที่รับน้องมา หลังจากนั้นก็จะน้องเกี่ยวตลอดเลย อันนี้คือพ่อบ้านวันแรกที่จับรถคันใหม่ นั่นแหละ ค่อยๆเกี่ยวค่ะ นาข้าวมันล้มด้วยค่ะ มันไปไวไม่ได้ นึกถึงใจเขาใจเราเนาะ เวลาเราจ้างรถเกี่ยวเราก็อยากให้เขาเกี่ยวให้เราดีๆ เออ ถ้าไปไว ถ้าไปไวมากก็ไม่ได้ เหมือน เหมือนเปรียบกับว่าแบบมันทิ้งข้าวอะนะ เออ ไปไวมากมันก็จะเหยียบข้าว ต้องค่อยๆไป ยิ่งข้าวล้มเนี่ยยิ่งไปไวไม่ได้เลยค่ะ ต้องต้องค่อยๆไป อืม ช้านิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร หยวนๆกันไปค่ะ ใจเขาใจเรา เวลาเราให้รถเกี่ยวมาเกี่ยวให้เรา เราก็อยากให้เขาเกี่ยวให้เราดีๆ ชาวนาปลูกข้าวมากว่าจะได้ข้าวก็ โอ้ ต้องใช้เวลาตั้งกี่เดือนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวเนาะ พอรถเกี่ยวมาเกี่ยวไม่ดีข้าวมันทิ้งก็เสียดายข้าวนะ เออ อันนี้ก็ค่อยๆเกี่ยวค่ะ จะเป็นนาตัวเองนา เออเขาเรียกว่าญาติพี่น้องหรือนาลูกค้าก็เกี่ยวแบบนี้หมดแหละค่ะ เนี่ย น้องชายก็เกี่ยวแบบนี้ค่ะ น้องชายก็ค่อยๆเกี่ยว ค่อยๆขับ ค่อยๆไปอะจ้ะ ล้ม บิ้งนี้น่าจะล้ม ล้มเยอะ บิ้งต่อไปก็ไล่เลี่ยกันค่ะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ อืม ค่อยๆเกี่ยวไป แต่ยังดีนะคะ วันนี้เนี่ยแดด แดดจ้าเลยค่ะ ที่บ้านอีสานศรีสะเกษฝนกำลังตก พายุกำลังเข้าตอนนี้แต่ว่าอยู่นี่พิษณุโลก ยังยังแดดจ้าอยู่ค่ะ ยังไม่มีฝนยังแดดจ้าอยู่ อันนี้จะเป็นข้าว ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้า ถ้าเป็นอีสานบ้านเราก็จะเป็นนา นา นาปี ข้าวเจ้า อีสานกินข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ ข้าวเม็ดสั้น อะไรเงี้ย ถ้าอยู่ภาคเหนือก็จะเป็น ก็มีทั้งข้าวเจ้า แล้วก็ ข้าวเหนียว อืม เหลือหน่อยนึงแล้วค่ะ เอาคันเล็กมาก่อน เดี๋ยวน้องชายจะมาสมทบอีกคันนึง เกี่ยวรอน้องไปก่อน เก็บข้างก่อน อืม รุ่นนี้ฟางออกดีมากเลยค่ะ ฟางออกตรงร่องตรงกลางพอดี ฉะนั้น เอ่อ คนที่จะเอาฟางนะ บอกไว้เลย บอกไว้เลยว่า ไม่ต้องไปเขี่ยฟางให้ยุ่งยากค่ะ เพราะว่ารุ่น รุ่นนี้ฟางเขาจะกระจายลงตรงร่องตรงกลางพอดีเลยค่ะ เนี่ย คนที่จะเก็บฟางเอาไปให้ เอ่อ น้องวัวน้องควาย เออ ยาวๆเลยค่ะวันนี้